ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีสวัสดี เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมขอขยับตรงนี้โทษโทษโทษโหตายห่าแล้วปล่อยไก่ครับ ตาเบลเลอร์เลยเพื่อนๆวันนี้นะครับ มีหลายคนถามนะครับว่า เทปนะครับ ที่ ป๊อปเอาเข้ามาเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ เทปรางสอดนะครับ เทปแดงนะครับ เทปรางสอดเนี่ยเอาไว้ทำป้ายชื่อ คือวันนี้จะมาทำให้ดูนะครับ ว่าป้ายชื่อเนี่ยมันทำยังไงนะครับนะ แล้วก็เทปแดงนะครับ เอาไว้ต่อไวนิลนะครับ หรือว่าติดวัสดุนะครับ อันนี้ม้วนใหญ่เนี่ย200 ไมครอนเนี่ย หลายคนอาจจะยังนึกไม่ออกเนี่ย200 ไมครอนนะครับ200 ไมครอนก็คือ2ส่วน10 มิลนะครับ อันนี้นะฮะ ส่วนอันนี้เนี่ยอันเล็กเนี่ย100 ไมครอนนะครับนะ อันเล็กนี่100 ไมครอน แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับนะ เป็น EVA foam นะครับ นี่เพื่อนๆดูเห็นไหมครับ มันจะมี 15 มิล 10 มิล แล้วก็ 5 มิลนะครับ 5 มิลเนี่ย ขายดีมาก เอาไว้ทำอะไรรู้ป่ะ ไอตัว 5 มิลเนี่ย เวลาเราติดตัวอักษรนะครับ ที่มันเป็นตัวเล็กๆอ่ะนะครับ พาสวูดอะไรพวกเนี้ย เราใช้ตัวนี้แปะเลย คือเราไม่ต้องมาแบ่งจากม้วนใหญ่แบบนี้นะครับนะก็ลูดออกมาแล้วแปะเลย คือมัน 5 มิล อันนี้ถูกมากเลยนะ ม้วน 30 บาทเลยนะครับ <laughs> ม้วน 30 บาทเลยนะฮะ อันนี้นะฮะ 30 หรือ 20 กว่าบาทเนี่ยแหละ เดี๋ยวจำไม่ได้ เนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูนิดนึงนะ คือไอตัว EVA โฟม 1 มิลเนี่ยนะครับ มันจะบาง 1 มิล นะ เพื่อนๆดู นี่นะฮะ เห็นไหมฮะ 1 มิลนะครับ แต่มันหนาเนี่ย 5 มิลเองนะครับ สมมุติเราติดตัวอักษรหรือว่าสมมุติแฟลชไดรฟ์เนี่ยเป็นตัว I นะครับ คือเราสามารถติดเข้าไปได้แบบนี้เลยนะครับนะ โดยที่เราไม่ต้องเอาอันใหญ่มาแบ่งไง นึกออกไหมคือปกติเนี่ย คือถ้าเกิดเป็นอย่างเงี้ย คือ มันต้องแบ่งยากนะครับ อันนี้คือจากการใช้งานนะครับนะ ที่เอามาติดเนี่ยตัวนี้ อันนี้เหนียวนะครับ เหนียวนะครับ คือถ้าเกิดดึงออกเนี่ย คือโฟมมันจะขาดเลยนะครับ อันนี้นะค่อนข้างที่จะเหนียวเลยทีเดียวนะครับ อันนี้นะ ก็คือสำหรับพวกนี้นะครับ จะราคาถูกมากเลย 30 40 50 นะครับ ม้วนหนึ่งนะ อย่างนี้นะฮะ ทีนี้นะครับ วันนี้เนี่ยจะมาทำไอ้นี่ให้ดูนะครับ ตัวนี้ครับ ตัวเทปที่เอาไว้ทำรางสอดเพื่อนๆดูนะครับ คือมันจะมีความหนาหลายคนถามนะฮะว่าพี่ข้างๆมันมีกาวไหมมันไม่มีนะครับ ข้างๆมันไม่มีกาวนะครับ ซึ่งพอติดแล้วเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะเพื่อนๆเห็นไหมดูนะ คืออันนี้นะครับผมทำให้ดูเล็กๆนิดนึงนะครับ อันเนี้ยคือตอนที่เราเอามาติดกับขอบงานแล้วนะครับ นี่นะมันจะมีสันเห็นว่ามันจะมีความหนาขึ้นมาเห็นไหมครับ มันจะมีชิ้นความหนาขึ้นมา อันเนี้ย ม้วนละ160 บาทนะครับมี10 เมตรนะครับก็คือตกเมตรละประมาณ16 บาทประมาณนี้นะครับเนี่ยนะอ่ะอย่างนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวจะทำให้ดูตอนนี้นะครับให้ดูเลยนะครับนะเดี๋ยวผมขออนุญาต ให้ภรรยาคนสวยของผมนะฮะมาถือให้นะฮะ นี่นะครับ <laughs> ให้อยู่ตรงนี้อยู่งี้เพิ่งอยู่งี้ จับไว้ท่านี้นะครับ ก็คืออันนี้คือชิ้นที่เราติดแล้วนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอโทษนะแป๊บนึง โอเคค่ะ
ถนัดเหรออย่างเงี้ย
ก็ออกจะได้เห็น
ไม่เป็นไรคือผมไม่ต้องดูตรงนี้ก็ได้
โอเค
อ่ะอันนี้คือชิ้นที่เราติดแล้วนะครับชิ้นนี้นะฮะเป็นชิ้นที่เราติดแล้วแต่วิธีติดเนี่ยสมมติเดี๋ยวผมจะลอกอันนี้ให้ดูก่อน คือเราลอกเนี่ยนะครับสมมุตินี่เป็นหน้าห้อง ท่านผอ.หรือว่าผู้จัดการหรือว่า ผู้อำนวยการหรือว่า อะไรก็แล้วแต่เนี่ยสมมุตินะมันเป็นอย่างนี้ใช่ไหม เราอ่ะอันนี้คือเราติดแล้วนะเดี๋ยวเราทำให้ดูก่อนนะเราก็จะลอกไอ้เจ้าสีแดงนี้ออกนะครับ นี่ ตัว liner ของเขานะครับนี่ลอกง่ายนะฮะลอกมาง่ายๆเลยนะครับ ลอกมาปุ๊บนะครับ ลอก อันนี้คือเราติดไปแล้วไง นะครับ ลอก ปุ๊บ พอมันลอกออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นใสๆแบบนี้เพื่อนๆเห็นป่ะมันจะมีสันสมมุติว่าเราจะติด ชื่อให้มันสอดจากทางด้านขวาแบบดึงออกดึงเข้านะ เราก็ติดลงไปเลยครับ พอมัน bonding กันเนี่ยดูนะพอติดลงไปปุ๊บเนี่ยเราก็ลูดหน่อยครับมันจะเห็นว่า ลูดปุ๊บมันจะใสไปเลย เนี่ยนะฮะ นี่ ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นลักษณะของรางสอดแบบนี้เดี๋ยวลอกข้างหลังให้ดูนะครับ นี่นะ นี่ข้างหลังมันจะใสอย่างนี้เลยเห็นไหม เห็นไหมฮะ พอมัน bonding กันเสร็จปุ๊บสิ่งที่ได้ตามมาก็คือคราบเคิบอะไรมันก็ไม่มีสมมุติว่าเราต้องการที่เราจะสอดชื่อลงไปนะครับ อันนี้ให้เว้น3 มิลนะครับรอบงาน นะครับ ผมขาดแคลนไม้บรรทัดมากเดี๋ยวแป๊บนึง นะครับ เราอาจจะใส่ แผ่นลงไปอย่างนี้ สมมติหน้าห้องนี้เป็นไอ้นี่ฮะ ท่านก๊อฟ ท่านก๊อฟก็คือกอครับ non stop love ก็ no stop love นะครับ <laughs> คราวที่แล้วก็ แย่กว่านี้อีกเนี่ยพอมันสอดเข้าไปมันจะสอดได้นะครับเพื่อนๆดูนะเห็นไหมอันนี้ผมสอดให้ดูเฉยๆมันไม่ได้ติดนะครับเพราะข้างๆมันไม่มีกาวนะครับนะมันก็จะเป็นลักษณะนี้ทีนี้วิธีติดนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับก็คือเราเอา อะคริลิกนะครับมาลอกก่อนลอกออกหน้าเดียวพอนะครับนะแล้วเราก็จะติดด้านที่1 2 3ตรงนี้นะครับเราจะเอาเจ้าเทปนี้นะครับ มาทำการติดเลยนะครับเดี๋ยวติดให้ดูนะฮะพอลอกออกมานะครับมันจะเป็นแท่งอย่างนี้มันจะเป็นแท่งก็คือด้านนี้นะครับด้านหน้าเนี่ย มันจะกว้าง3มิลนะครับหนา 2.3 มิลนะครับก็เอาเลย ติดเลยนะฮะ นี่ ก็ติดมันลงไป ไม่มีอะไรนะครับติดลงไปเฉยๆอ่ะพอมัน bonding กันปุ๊บเนี่ยมันจะแกะแทบไม่ได้นะครับเพื่อนๆมันเหนียวมากเลยอ่ะกาววันนี้นะครับนะ นี่พลิกด้านคัตเตอร์จุ่มไปทีนึงปุ๊บนี่ขาดแล้วครับง่ายๆนะครับแค่นี้เอง นะครับไล่ติดไปทั้ง3ข้างนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวติดแบบ ลวกๆนิดนึงนะสุกี้สุกี้นิดนึงนะ จริงๆอ่ะพอบีเพื่อนน้องๆถามมาไงบอกว่าพี่ด้านข้างมันมีกาวไหมมันหนาเท่าไหร่ก็เดี๋ยวทำให้ดูพร้อมกันไปเลยนะทีเดียวนะครับ นี่ทีนี้นะครับด้านนี้นะครับเราติดปุ๊บลงไปแล้วเนี่ยง่ายๆแค่นี้เองนะครับ เนี่ยนะฮะพลิกกลับด้านปุ๊บมาตัดนะครับเราก็เช็คความเรียบร้อยนิดนึงนะครับด้านนี้มันเกินไหมถ้าเกินเราก็เฉือนมันออกอีกนิดนึง นะครับนะ นี่แบบนี้นะครับเสร็จปุ๊บนะครับมาหน้าห้องท่านมาแล้ว นะครับก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ลอกมันออก เดี๋ยวนะ นี่ลอกฮะ เดี๋ยว พวกของที่เอาเข้ามานะครับ แล้วก็มันจะมีของที่สั่งผลิตในไทยด้วยนะครับจะมีอีกเยอะเลยนะครับอีกหลายรายการเลยนะครับที่เราใช้กันอยู่ปกติเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันต่อเสร็จปุ๊บนะครับได้อย่างนี้นะฮะเหมือนที่ให้ดูเมื่อกี้นะโอ้ยขอบคุณภรรยามากเลยอ่ะเดี๋ยวต้องจ่ายค่าช่วยถือเนี่ย นะครับ เราก็กดปึ๊กลงไปนะครับพอกดลงไปปุ๊บเนี่ยเพื่อนๆดูนะคือมันไม่มีรอยแบบไอ้นี่เลยอ่ะเหมือนจะเป็นคราบเหมือนจะเป็นฟองอ่ะมันไม่มีนะครับคือตัวนี้มันมีความยืดหยุ่นในระดับหนึ่งนะครับตอนแรกนะครับเพื่อที่จะให้แบบมันกดลงไปได้เรียบเพราะถ้ามันแข็งมากเนี่ยมันกดลงไปแล้วมันอาจจะไม่เรียบก็ได้นะครับนะพอมันยืดหยุ่นได้ระดับหนึ่งปุ๊บเนี่ยนะครับพอเรากดลงไปปุ๊บแล้วเราปล่อยให้มันแห้งเนี่ยนะฮะปล่อยให้มัน bonding กันเรียก bonding กาว bonding กาวแข็งนะครับ มันก็จะอยู่เลยนะครับ นี่อย่างนี้ แล้วทีนี้ ตอนเราไปติดหน้างานเนี่ยเราติดเสร็จเราค่อยลอกอันนี้ออกนะครับเนี่ยเราก็จะได้อันนี้แหละนะครับเป็นสำหรับป้ายสอดชื่อพนะท่านก๊อป Non Stop Love ตัวนี้นะครับนี่อันนี้นะฮะอ่ะเนี่ยแหละนะครับ ง่ายๆเรียบร้อยสะดวกมากเลยอ่ะนะครับเพื่อนๆนะอันนี้นะครับเนี่ยมันใสไปเลยเห็นป่ะน้ำอยู่ที่วิธีติดเราด้วยนะครับใสกิ้งเลยนะฮะอันนี้นะฮะอ่ะโอเคนะครับขอบคุณภรรยาผมด้วยนะครับอ่ะผมมาแล้วนะครับกลับมา นะครับนี่คือ สั่งทางไหนนะครับสั่งทางพี่เลยครับน้องเลนะฮะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้คือไม่ใช่หัวไลฟ์มีลิงก์แล้วนะครับมีลิงก์แล้วนะครับแปะเลยคืออย่างนี้แล้วก็จะมาชี้แจงอย่างนี้นะครับจะบอกอย่างนี้ ม้วนเดียวก็ส่งแต่ค่าส่งกับมัน50 บาทนะครับ1 2 3ม้วนเนี่ยค่าส่ง50 บาทนะครับแต่ว่าถ้าไป4 5เนี่ยค่าส่งจะเป็น100 บาทเพราะฉะนั้นน่ะพยายามอย่าสั่งม้วนหรือ2ม้วนนะครับให้สั่ง3ม้วนคุ้มกว่านะครับค่าส่งนะไอตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็เหมือนกันสำหรับตัวนี้นะครับมันจะต่างกันนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมให้ดูตัว100ไมครอนตัวนี้ก่อน อ่ะอย่างนี้นะฮะ ตัวนี้เนี่ยแพ็กเกจเนี่ยเฟี้ยวมากนะครับแยกเป็นห่อมาเลยนะครับแล้วก็โรงงานเนี่ยเขาปิดข้างมาให้เลยนะครับเห็นไหมเห็นไหมเขาปิดข้างมาให้เลยนะฮะก็ไม่ต้องกังวลว่าอุ้ยเนี่ยนะฮะกาวมันจะติดกันหรืออะไรเนี่ยโรงงานเขาปิดมาให้แล้วนะครับผมก็จะเปิดให้ดูตรงนี้นะครับสำหรับเทปตัวนี้นะครับนะเป็น เนื้ออะคริลิกแบบใสนะครับไอตัวนี้เนี่ยมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ใช้กันบ่อยอ่ะคือบ่อยเลยอ่ะ นะครับเดี๋ยวนิดนึงนะเดี๋ยวผมขอกรีดให้ดูก่อนนะครับ มันจะกรีดมันเหนียวมันเหนียว นี่นะฮะพอกรีดออกมาปุ๊บเนี่ยเนื้อมันจะเป็นใสอย่างนี้นี่นะครับคือบางบางหลายคือหลายคนถามว่าพี่เอาไปติดอักษรแบบไอ้นี่ได้ไหมคือมันไม่ควรนะครับมันควรจะเอาไปต่อไวนิลมากกว่านะครับหรือว่าติดพวกฟิวเจอร์บอร์ดพวกอะไรพวกนี้ติดได้นะครับเนี่ยเนื้อกาวมันจะค่อนข้างที่จะแบบ เหนียวมากนะครับแล้วก็จะบางเป็นฟิล์มใสแบบนี้นะครับตัวนี้เนี่ยเอาไว้ต่อไวนิลนะครับเรากาวร้อนช่วยนะครับตัวนี้เนี่ยตัวนี้มีเยอะคือสั่งมาเยอะมากเป็นพันม้วนอะเยอะนะฮะอันนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมาแบบลักษณะแบบนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็มีเหมือนกันนะครับก็คือไอ้ม้วนเล็กเนี่ยม้วนละ120นะครับไอ้ม้วนที่เป็น200ไมครอนเนี่ยหนาหน่อยนะครับ160 บาทนะครับราคาเท่าเทปรางสอดนะครับยาว100 เมตรนะครับอันนี้นะเอ้ยยาว50 เมตรโทษ <laughs> นะครับส่วนไอ้3อันนี้นะครับ เนี่ยก็เป็นตัวช่วยติดเขาเรียกว่าสมมุติเราติดตัวอักษรเนี่ยนะครับต้องใช้เทปโฟมนะครับนะเทปโฟมเนี่ยคือจริงๆอะผมใช้แบบนี้มาตลอดเลยนะครับจนถึงวาระหนึ่งนะครับเราก็สั่งเข้ามาใช้นะครับเราก็เลือกหน้าได้เพราะว่าโรงงานที่เราสั่งเขาตัดให้ได้หมดอะทุกหน้านะครับอันนี้นะฮะหน้าเมตร50หน้า15 มิลนะครับ หน้า10 มิลแต่ไอตัวที่ไม่มีเนี่ยก็คือหน้า5 มิลครับหน้า5 มิลเนี่ย โหหายากนะครับอันเนี้ยจริงๆมันเอาไปทำเทปรางสอดได้ไหมก็ได้นะครับได้เหมือนกันแต่ว่ามันดำ <laughs> แค่นั้นแหละนะฮะก็คือเนี่ยแหละนะฮะหน้าเล็กๆนะครับนิดเดียวเองนะครับเพื่อความสะดวกเพื่อนๆคือผมทำงานผมก็อยากสะดวกแหละนะฮะนะก็อันไหนที่เลือกมาเองแล้วมันถูกจริตเราอ่ะก็คือจะเอาเข้ามานะครับทั้งหมดนั่นแหละนะครับอ่ะทีนี้นะครับก็อยากจะบอกอย่างนี้ครับว่าเจ้าเทปรางสอดตัวนี้นะครับนะอันนี้นะที่ทำรางสอดนะ160 บาทนะครับนะสั่งที่ไหนนะครับน้องเลถามเมื่อกี้นะครับกดเข้าไปในลิงก์นะครับตรงหัวโพสต์ได้เลยนะครับนะกดเข้าไปเนี่ยก็จะเจอผมนี่แหละ <laughs> กับพึ่งนะครับนะก็จะมาช่วยกันดูแลตรงนี้นะครับนะแรกๆก็ตะกุกตะกักหน่อยนะครับเดี๋ยวพอทุกอย่างลงตัวปุ๊บเนี่ยนะฮะก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็จะเห็นเองแหละนะครับนะว่าแนวทางเราจะเป็นยังไงนะครับอย่างนี้เนาะอ่ะโอเคนะครับมาอัปเดตให้ฟังนะครับเทปรางสอดนะมีคนสั่งทุกวันนะครับนะก็มาทำให้ดูนะครับแบบนี้นะครับโอเคไปละขออนุญาตไปทำงานโอเคครับน้องเลนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน ป้ายสระแก้ว inkjet เนี่ยอยู่ที่พี่นะ <laughs> พี่หาเจอแล้วครับ ครับผมเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะส่งตามไปให้นะโอเคขอบคุณทุกคนนะครับนะถ้าจะสั่งก็กดได้เลยนะครับนะก็ไปเจอกันในนั้นนะครับสวัสดีครับขอบคุณที่สละเวลาครับคัด